โฟเป็นนวัตกรรมใหม่สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติได้แก่กรดฮิวม um ิกกรดฟีโนลิกกรดซิตริกกรดอะมิโนและสารสกัดเอ็กซ์แฟสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการพลังอิออนของโฟมีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง5เท่าสามารถซึมผ่านใบลำต้นและทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึง1นาทีทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแพ่ขยายได้ไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเก็บเกี่ยวก็14ไร่ได้ไป14เกวียน30ถังทำนา25ไร่ครับผมได้32เกวียน21ถังครับผม <16. S 1> 12ไร่ครับได้17เกวียน19ไร่มันได้ไป20เกวียนกับอีก16ถังกับอีก2เกวียนบ้าน60าิบไร่ได้88เกวียนต็อข้อสี 1. ยี่เป็ดได้ีสี่เกียนข้าวหอมมะลิร้อยห้าทำอยู่15บห้าไร่ได้12บเกียนแปลงนั้นวันนั้นสิบไร่จ้ะได้ไป14ี่เกียนสิบสีเกียนกว่าโฟรีเ <Four three, S 2> พื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร